คำทำนายของปีนักษัตริย์อื่นๆ เพื่อนๆสามารถรับชมได้โดยการกดลูกศรด้านขวามือของคำอธิบายใต้คลิปนี้ และเลือกคลิกลิงก์ปีนักษัตริย์ที่เพื่อนๆต้องการรับชมได้เลย ซึ่งทีมงานได้แนบลิงก์ไว้ให้ครบทั้ง สิบสอง นักษัตริย์เลยค่ะคำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีมะเมีย ประจำเดือนห้าจีน ปีเถาะ ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน ถึง หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถนนชีวิตเดือนนี้พบพลังกดทับชะตาจึงร่วงดิ่งลง อุปสรรคและความขัดแย้งทางการงานจะเริ่มปรากฏ หากไม่ระวังอาจประสบเคราะห์ภัย เกิดความเสียหายได้ ด้านหน้าที่การงานและธุรกิจการค้าเดือนนี้ไม่ดีนัก จะมีโอกาสผิดพลาดมาก การดำเนินกิจกรรมการงานต่างๆ ห้ามใจร้อน กระทำตามใจตนจะพบความเสียหาย โอกาสนี้สิ่งที่คุณควรระวัง คือทุกกิจกรรม อย่าเห็นแก่หน้าหรือเกรงใจคนรู้จัก หากแต่ต้องพิจารณาด้วยเหตุและผล จะช่วยลดการถูกเอาเปรียบได้มากดวงการเงินเดือนนี้ตกที่นั่งเสียทรัพย์ ระหว่างเงินทุนหมุนเวียนติดขัด ขาดสภาพคล่อง การลงทุนในเรื่องใหม่ต่างๆ คุณควรชะลอออกไปก่อน ระวังความผิดพลาดทางบัญชี และการคำนวณภาษี หรือมีปัญหากับหน่วยงานราชการ ภายในครอบครัว ระยะนี้ไม่สงบ อาจจะกระทบกระทั่ง มีปากเสียงกับคนในบ้านก็ขอให้คุณใจเย็น ระหว่างการเกิดคดีความจากผู้น้อยที่จะเป็นคนก่อ และระวังเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง ดวงความรักพบว่าความเห็นไม่ตรงกัน ง่ายต่อการมีปากเสียง ขอให้คิดถึงใจเขาใจเราให้มากๆ รู้จักให้อภัย แล้วเรื่องต่างๆจะคลี่คลายลงด้วยดี การเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ระยะนี้ให้ระวังการติดโรคภัย และควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปเกี่ยวข้องในครอบครัวของผู้อื่น ด้านสุขภาพช่วงนี้มีเกณฑ์ล้มหมอนนอนเสื่อ ระวังการหักโหมงานหนัก และหมกมุ่นในปัญหาบางอย่างมากเกินไป จะสะสมความเครียด ทำให้คุณมักปวดศีรษะและนอนไม่หลับ และให้ระวังอุบัติเหตุระหว่างการทำงานและการเดินทางด้วยค่ะ การเข้าหุ้นลงทุนในเดือนนี้ยังไม่สดใส ควรรอไปก่อนนะคะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีมะเมียในเดือนนี้กันค่ะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่หนึ่ง วันที่ห้า วันที่เก้า วันที่สิบสาม วันที่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบห้า และวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายน วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่หก วันที่สิบแปด และวันที่สามสิบมิถุนายน วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่สิบเอ็ด และวันที่ยี่สิบสามมิถุนายน วันให้ร้ายได้แก่ วันที่สอง วันที่สิบสอง วันที่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน